Okay, let's go.
อ่ะสักครู่เหรอโอเค
reset แป๊บนึง
insert ไปก่อน
ได้ค่ะ insert มาก่อน
พี่เดินไปก่อนนั่งคนไปก่อนได้ไหม
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เดี๋ยวนะใจเย็นนะครับพี่หนุ่มใจเย็นนะ
ติดไหมอ่ะ
ไปไหม
อ่ะพร้อมแล้วใช่ไหมอ่ะมางั้นไปก่อนแล้วกันนะอ่ะพอล
พร้อม
มาเลยค่ะ
ล่าจ๋า recap ชีวิตช่วงนี้หน่อยสิเป็นไงบ้างไม่ค่อยได้เจอพอลล่าเลย
ชีวิตเหรอคะช่วงนี้ก็ดีค่ะช่วงนี้เที่ยวเยอะเป็นช่วง summer ก็เลยเอ่อก็ไปไปนู่นนี่นั่นค่ะไปสนุกค่ะ
ยังบินไปกับกลับที่ไทยอยู่ไหมครับ หรือว่าตอนนี้ก็คือ
ตอนนี้พลาอยู่ที่นี่แต่ว่าพลาก็เดินทางเยอะบางทีเดินทางกับเพื่อนเดินทางกับครอบครัว
แล้วกับน้องๆล่ะครับยังต้องมีการแบบไปต่างประเทศบ่อยขึ้นไหมครับ
ค่ะ
หรือว่า
เอิ่ม
ใช้ชีวิตอยู่นี่เป็นหลัก
ไปบ้างเพราะว่าไลลาเขาเรียนอยู่ที่เมืองนอกก็มีไปหาเขาบ้างค่ะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไปบ่อยขนาดนั้น
มี moment วันแม่ไหมปีนี้
moment วันแม่ก็อยู่เที่ยวกับลูกๆค่ะ
โอ้เป็นไงบ้างได้ใช้
ใช่ จริงๆทุกวันก็เป็นวันแม่นะคะอยู่ด้วยกันทุกวัน <laughs> ใช่
ก็คือ Mother's Day
every day is Mother's Day ค่ะ
จริงๆแล้วทำไมชีวิตมันเป็นเหมือนว่าโฟกัสกับการ ท่องเที่ยวมากกว่า
รู้สึกว่าการท่องเที่ยวการได้เห็นอะไรใหม่ๆเป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งคือการใช้ชีวิตให้เต็มที่มากค่ะ
หลายคนอาจจะอิจฉาพอลล่าว่าแทบไม่ต้องทำงานเลย
<laughs> ก็ทำทำค่ะแต่ว่า ตอนทำอยู่บางทีก็ไม่ได้ถ่ายรูปไงคะเก็บรูปไว้ตอนไปเที่ยว
อืม เออแต่พอลล่าตอนนี้มีงานอะไรอยู่บ้างที่พอลล่ายังยัง
<laughs> ตอนนี้พลาก็ทำใน Instagram อะไรอย่างเนี้ยค่ะแล้วก็มีเดี๋ยวก็เห็นค่ะ
อ่าอ๋อแสดงมีโปรเจกต์ซ่อนอยู่
<laughs> ก็มีก็มีบ้างค่ะอย่ารอดูค่ะ
ทุกคน ทุกคนคิดถึงละครพี่พอลล่า
เออใช่
ก็ ไม่ได้ say no นะคะก็รอดูว่าจะเป็นยังไงจะมีอะไรรอดูค่ะรอดูค่ะ
มีมีมีคน contact มาบ้างไหม
ก็มีบ้างแต่ว่าเหมือนบางทีมันก็ไม่ได้ลงตัวเรื่องวันหรือคิวหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่าก็เปิดรับนะคะไม่ได้ปิด
ปีนี้ยัง ทันไหม
ทันไหม
มีไหม
โห
ปีนี้มีโอกาสไหมเออ จะได้ดูกันปีหน้า
ไม่รู้ค่ะอย่ารอรอดูค่ะ
มีบทบาทไหนที่แบบอยากจะแสดงเป็นพิเศษ
มีมาบ้างค่ะถ้าอันที่แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์นี้แบบว่า say yes มากก็คงแบบว่า ก็ยังค่ะรอดูก่อนรอดูก่อนรอดูก่อน Let's see
ช่วงนี้ทำอะไรเป็นหลักอะครับพี่พอลล่าสำหรับตัวเรา
อะไรนะคะ
ช่วงนี้พี่พอลล่าทำอะไรเป็นหลัก
ในฐานะอยู่ไทย
ตอนนี้ก็อยู่กับเด็กๆค่ะเพราะเพิ่งเอาเขามาแล้วเหมือนต้องเขาต้องปรับตัวอะไรอย่างเนี้ยค่ะเพราะเขาแบบเออเหมือนคนเล็กยังไม่เคยอยู่เมืองไทยเลยนี่ก็เป็นครั้งแรกแล้วเหมือนแบบปรับตัวคนโตด้วยเพราะเป็นการอยู่เมืองนอกคนเดียวคือทุกอย่างมันสำหรับพวกเรามันเป็นสิ่งที่ใหม่ ใช่
คนเล็กปรับตัวที่ไทยได้บ้างหรือยัง
ก็ปรับตัวคือทุกคนก็มีเหมือนเอ่อวิธีปรับตัวไม่เหมือนกันแล้วเราก็เหมือนต้องแบบช่วยแต่ละคนในเหมือนแบบไม่เหมือนกันทางไม่เหมือนกัน
ปัญหาหลักๆอยู่ตรงไหนคะเรื่องการปรับตัวเนี่ยภาษาเหรอฮะ
ยะ
ภาษาด้วยเหมือนคนเล็กเรื่องภาษาเพราะว่าคนเล็กถึงหน้าไทยที่สุดแต่ว่าความไทยได้น้อยที่สุดเพราะว่าเหมือนแบบ พูดได้น้อยมากก็กังวลหรืออะไรอย่างเนี้ยตอนนี้เขาก็พูดไทยได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเนี้ยแต่ว่าเขาก็มีความกังวลของเขาคนกลางก็จะมีความกังวลเหมือนอยู่ในวัยแบบเก้าขวบสิบขวบเริ่มแบบสนใจอะไรรอบข้างมันจะมีแบบความกังวลอะไรเข้ามาในชีวิตมากมายไม่ได้ปรับตัวเร็วเท่าแบบคนเล็กๆอะไรอย่างเนี้ยค่ะแล้วก็คนโตนี้อย่างที่บอกก็คือไปอยู่เมืองนอกเป็นครั้งแรกของเขา คือการที่แบบไม่มีเราอยู่ใกล้ๆที่ช่วยเขาแก้ปัญหาทุกวันบางทีแค่เรื่องเล็กๆเหมือนแบบปลอกหมอนต้องเปลี่ยนเองต้องทำยังไงคือเหมือนแบบ มันหลายอย่างค่ะ
เราตีคะแนน ไลลาที่อยู่ต่างประเทศเป็นไงบ้างกับการใช้ชีวิตของเขา
รู้ไหมการที่เขาไปอยู่ของเขาเองรู้สึกว่ามันทำให้เขาโตมากเหมือนทุกครั้งที่เราเจอเขานะเหมือนสมมติว่าไม่เจอเขาสองเดือนแล้วเจอเขาเราจะแบบโหแบบทุกคนก็จะพูดว่าเหมือนเขาโตมากเขาเหมือนมันเหมือนบังคับให้เขาต้องโตซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีแหละแต่ก็กังวลจากไกลๆแต่ก็รู้สึกว่าเออมัน เขาก็แสดงให้ดูว่าเขาทำได้
แม่ภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ
แต่หลักๆแต่หลักๆในฐานะแม่กังวลเรื่องอะไรมากที่สุดอะพอลล่าต้องอยู่ระยะ
รู้ไหมแบบบางทีเราก็แบบว่าผ้าเช็ดตัวแขวนด้วยนะเปลี่ยนด้วยนะผ้าปอกแบบเหมือนแบบกินดีๆนะอย่ากินแต่ขนมแปรงฟันคือแบบอะไรนิดๆหน่อยๆแค่แบบกังวลอะไรอย่างเนี้ยค่ะเตือนส่ง message ไปเตือนบางทีส่วนมากก็ไม่ตอบหรอก
แต่ว่าฉายแววเหมือนเรามากเลยเหมือนเป็นพี่สาวกับน้องสาวเลยจริง
ใช่ค่ะ เขาแบบว่าเอาจริงๆนะทุกครั้งที่เจอเขาแล้วแบบตกใจมากหรือเขาเราเห็นรูปเขาหรืออะไร คือเหมือนเขาโตแล้วมากเลยอะกระพริบตาแล้วแบบเฮ้ยแบบตัวเท่ากันแล้วขโมยของเราหยิบกระเป๋าเราเราแบบหยุด
ๆมีคนทัก
<laughs> หยุดเอาไปไหน
มีคนทักลูกผิดบ้างไหมครับว่า
เออทักผิดบ้าง
อะไรนะคะ
คิดว่าเป็นเราอะไรอย่างเงี้
ไหมฮะ
เอ้ย
ยเพราะว่าเพราะเหมือนกันมากเมื่อกี้บอก
เมื่อกี้เจอ
เออใช่
ไง
น้อง
อ๋อยเจออยู่แถวนี้ใช่ไหมใช่เขาโตมาก
นึกว่าพี่พอลล่า
อ๋อเขาตัวแบบเหมือนเท่ากันแต่บางทีคนแบบโอ้ยนี่ไลลาเหรอหรือว่าเพื่อนเดินมาอะไรเนี่ยเขาบอกว่าตัวเท่ากันเลย
ใช่
กังวลเรื่องหนุ่มๆไหม
ว่าเรื่องหนุ่มๆไหมก็ยังนะ
<laughs>
ช่วยบอกด้วยนะถ้าใครเห็น
อาจจะยัง
<laughs> ยังไม่รู้ยังค่ะรู้สึกว่ายังค่ะก็เป็นเอ่อสิ่งที่กังวลลบไปเลยหนึ่ง <laughs> ตอนนี้นะ
อ๋อแสดงว่าไม่กังวลเลย
ตอนนี้ยังตอนนี้ยัง
แต่เรื่องเราอะครับตอน
แต่
อะไรนะคะ
แต่เรื่องเราอะครับตอนนี้
แล้วคุณแม่ล่ะคะ
เรื่องเราเหรอ ต้องกังวลด้วยเหรอ
เออ
มันหวานมากขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
อ๋อเหรอ
เออ
เออ
ร้อน <laughs> ชีวิตดีค่ะ
แสดงว่าสดใส
มีความสุขค่ะ
เห็นว่าล่าสุดเหมือน ไปเที่ยวด้วยกันมาสวนสนุกที่ญี่ปุ่น
ใช่
เป็นการย้อนวัยเหรอครับหรือว่ายังไง
ชอบค่ะ ถูกต้องค่ะย้อนวัยค่ะ Young at heart นะคะ
เออ forever ด้วย
<laughs> Forever young ค่ะ
เออ
มันเป็นทริปอะไรยังไงครับ
ยังไงเออความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงตอนการการที่แบบได้ไปสวนสนุกตอนวัยเท่านี้อะไรเงี้ย
ชอบค่ะ ไปได้ตลอดเลยเป็นคนที่อย่างที่บอกเป็นคนที่ young at heart ชอบไปเล่นอะไรอย่างนี้แล้ว
มันมี moment หวานไหมที่ที่สวนสนุก
Always
โอ้ย
<laughs> Why not
หวา นตลอดเวลา
Why not
อ๋อ
ได้เล่นมีโอกาสเล่นเครื่องเล่นกันบ้างไหมครับ
เล่นค่ะเล่นให้หมดเลยค่ะ
เออ
ใช่เล่นทุกอย่างค่ะ
ไม่มี เออมีอะไรที่แบบกลัวไหมที่แบบมัน
มีค่ะก็ต้องขึ้นค่ะ
เออแล้วแล้วคุณเขาแล้วคุณเขากรี๊ดบ้างไหมคะ
ขึ้นอันขึ้น ใครใครใครเป็นคนชวนใครใครเวลาขึ้นก็เล่นที่บาดเสียวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เอ่อเขาก็เล่นด้วยค่ะเขาก็บอกน่ากลัวมาก
เออ แสดงว่าทริปนี้เราเป็นคน request อยากไปเอง
<laughs> อยากไปค่ะใช่ชอบค่ะ
แล้วมันเหมือนเป็นการได้ไปย้อนวันวานด้วยใช่ไหมครับเพราะว่า
ใช่ มันเป็นแบบว่าเป็นเหมือนมันเป็นอะไรที่ชอบเหมือน เหมือน Nintendo Mario มันอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เราเด็กๆกันเนาะมันคืออะไรที่แบบเหมือนได้ไปอยู่บ้านเขาอะ
เออ เออ
<laughs> น่ารัก
โดนเพื่อนๆล้อไหมฮะแบบว่า
ไม่รอค่ะเพื่อนๆไม่ได้อยากไปค่ะรอทำไม
<laughs>
แต่ว่าด้วยเพื่อนๆไม่ร้องแต่เพื่อนๆแซวนะ
เออเพื่อน
ใช
ใช่ไหมครับ
แซว่นะ
<laughs> เศร้าค่ะ
แต่ไม่ได้สนใจ <laughs> ปล่อยไป
ไม่ค่ะไปค่ะ
ว่าแต่เวลาพูดถึงพี่เต้พี่พลาหน้าแดงดู
ดูสดใส
หรอ
สดใส
เออ
<laughs>
แสดงว่าเขาเข้ามาเติมเต็มความสุขให้กับเรามาก
ก็ทำให้เรามีความสุขค่ะ
เออ
แล้วกับ
ยังไงบ้าง
ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะไม่ต้องพูดอะไรมาก
เออแทบไม่ต้องมีอะไรต้องปรับกันเลยใช่ไหมพอลล่าพอแต่
คือ
<laughs> ก็ คนเรามันก็ต้องปรับไปเรื่อยๆนะคะไม่มีวันต้องหยุดปรับถ้าหยุดปรับเมื่อไหร่ก็คือเหมือนเรา
อ๋อ
not trying anymore
อ่า
มันเหมือน puppy love ไหมอ่ะ
เหมือน เราเหมือนเรามารู้ใจกันอยู่แล้วแล้วพอมามาปรับอีกนิดนึงมันไม่ต้องปรับกันมากใช่ไหม
มันก็ยังต้องมีปรับแหละค่ะเพราะว่าผ่านไปนานเหมือนกัน
มันมันเหมือนช่วงที่เป็น puppy love ไหมเอาดี
เออ
<laughs> ก็ก็เป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะก็อาจจะไม่
ไม่มีความ
เชิง puppy love ขนาดนั้นล่ะ <sighs> guys เขินอ่ะโอเค
เออ
next next next
อย่าง กับ
เออ
อย่างกับเด็กๆก็เข้ากันได้ดีใช่ไหม
โอเคค่ะน่ารักค่ะ
ถามเรื่องนี้ที่ไรร้อนทุกทีเลย
ร้อนมากเลยอ่ะแสงแบบแสงแบบโอ้
มาตลอด
ไฟมันแรง
เปิดแอร์หน่อยเปิดแอร์
วัยวัยนี้ยังมีมุกจีบกันอยู่ไหมครับ
<laughs> ก็ต้องเอ
เออ คิด่นาน
อ มีไหมก็ you have to make an effort ค่ะก็
เออ
เออ
ต้องเหมือนเติมน้ำต้นไม้เรื่อยๆค่ะ
อ่า
เขาเริ่มชินหรือยังครับสำหรับตัวพี่เต้เองเพราะว่าเหมือนว่าช่วงนี้ก็จะแบบเป็นแบบถูกจับตามองอะไรอย่างเงี้ยกับความรักกับคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
หรอเออเขาก็คงชินแล้วล่ะเขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยตามอะไรหรอก
อ๋อแต่เขาก็ไม่ได้อินหรือไม่ได้ห้ามอะไรเกี่ยวกับเรื่องการรับงานของตัวพี่พอลล่า
<laughs> ไม่ค่ะ
หลายๆคนก็อยากเห็น moment ข่าวดีของพี่พอลล่าอีก
ว้าว
Okay guys next question <laughs> โอ้
<laughs> อย่างงานคู่จะมีไหมคะ
อะไรนะคะ
งานคู่กัน
งานคุณพี่เต้
โอ้คง <laughs>
ยากเลยเหรอครับเพราะคนละสาย
เนี่ยมันมันคนละสายใช่ไหม
เอาคนละ
ถูกต้องค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่พลาอย่าเพิ่ง
ไปกันนะ
ะ
ไปถ่ายรูปสวยๆก่อนเออ
โอเคได้ค่ะ
ถ่ายรูปไปงั้นพี่ขอตรงนี้พอลล่าขอขยับมาตรงนี้
ได้ค่ะ
จะมันติดไมค์แล้วไม่สวยอ่ะโอเคพอลล่าได้ครับ ได้อีกทีครับพอลล่า
เอาแนวเลย
ขอบคุณค่ะ
พี่พาราฝั่งนี้อ๋อ
เดี๋ยวคุยกันต่อนะครับ
พี่พาราเดี๋ยวมาฝั่งนี้ใหม่นะคะ
ค่ะ
อ่ะฝั่งนี้ค่ะ
พอล่าค่ะเสร็จแล้วกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม
ยัง
พี่พอลล่ามองเข้าหนูหน่อยลูกเออ
เออ
ถ่ายรูปเลยเหรอ
ลูกอะเขา รักกัน
มันติดมันติดพี่หนึ่งสอง
ติดได้ไม่เป็นไร
ก็พี่หน้าเด็กอ่ะ
มองกล้องหนูหน่อยลูก
ใจเด็กใจเด็ก
เออ
บอกอะไรล่ะเหรอ
สวยค่ะ
อันนี้นะคะ
แล้วสองบ้างไม่ได้เลย
เอาไปไหนต่อ
ขออีกขออีกรอบหนึงขออีกรอบหนึงพี่วราหนึ่งสองสาม
เอาทำไมไม่เอา
ใครครับ
ไม่เอาลูกกูไปสัมภาษณ์ใครก่อน